อันสัญชาติแมลงวันชอบของเน่า พระมรเจ้าก็พอใจดอกไม้หอม ส่วนคนชั่วชอบทำชั่วบาปก็ยอม คนดีย่อมทำแต่ดีทวีคูณ ถ้าคิดลบคงจบลงไม่ได้เริ่ม ถ้าคิดหารคงจะเพิ่มเติมไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีก็มากไป แต่ถ้าคิดบวกก็จะสุขใจได้ทุกวัน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ และในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แปด ลักษณะนิสัยของบุคคลที่น่าคบ ผู้ใดได้พบเจอแล้วก็ย่อมเป็นที่รักใคร่ ท่านผู้ฟังครับ มนุษย์เราโดยมากนี้ ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่หลายต่อหลายคนนี้ก็ต้องการจะเป็นที่รักของใครต่อใคร ก็เพราะคงจะหาได้ยากยิ่งที่จะมีใครอยากจะเป็นที่ถูกรังเกียจ และการที่เรานั้นจะสร้างอุปนิสัยและบุคลิกภาพของตนเอง ให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลาย ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยากเลยสักทีเดียว เพียงแค่เรานั้นจะต้องมีความพยายามที่จะสร้างพฤติกรรม ในแบบที่เราทำความเข้าใจง่ายๆ ก็คือการที่จะต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำความเข้าใจง่ายๆว่าเราไม่ชอบให้ใครมาทำอะไรกับเราแบบไหน ก็จะต้องไม่ทำแบบนั้นกับคนอื่นเช่นเดียวกัน แล้วการที่เราจะเป็นคนที่รู้จักเอาใจใส่ผู้อื่น เขาทำกันอย่างไร ก็มีด้วยกันแปดข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือการที่เป็นคนมีนิสัยที่ตรงต่อเวลา และก็เข้าใจว่าแน่นอนว่าอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถติด รถเสีย หรืออะไรก็ตามแต่ แต่การที่เรานั้นจะเป็นคนที่สายเป็นประจำ มันก็เป็นการแสดงให้คนอื่นได้รู้สึกว่า เราเห็นว่าเวลาของเราเองมีค่ามากกว่าเวลาของคนอื่น ทำให้ดูเหมือนว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอีกด้วย ทั้งยังเป็นการเสียมารยาทอีกด้วย หรือแม้ว่าเราจะคิดว่าเวลาของเรานี้สำคัญกว่าเวลาของคนอื่นจริงๆ เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปป่าวประกาศให้โลกได้รู้ และสิ่งที่เราควรจะทำนั้นก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเราและเป็นคนที่ตรงต่อเวลาครับ ข้อที่สอง การเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอ และก็ขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังว่าการเห็นใจผู้อื่นนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ส่วนการแสดงความรู้สึกเห็นใจออกมานั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ทว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีหากว่าเรานี้สามารถที่จะเข้าใจผู้อื่น แต่นั่นก็ยังไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้อื่นหรอกนะครับ แต่การที่จะเป็นคนที่รู้จักเอาใจใส่ผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นอย่างแท้จริงนั้น ก็คือการที่เราจะต้องเข้าใจอีกฝ่ายเสมือนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขาด้วย แม้ว่าเราอาจที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างในบางครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเพื่อทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดี หรือเสนอความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่พวกเขารู้สึกย่ำแย่ก็ตาม ก็จะเป็นการเข้าอกเข้าใจ และเป็นการใส่ใจผู้อื่นจริงๆ ครับ ข้อที่สามก็คือการกล่าวคำว่าขอโทษเมื่อเราได้ทำผิด และจะต้องเป็นคำขอโทษที่ไม่กล่าวอย่างพร่ำเพรื่อ และก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์เราโดยมากนี้ก็มักจะกลัวในเวลาที่จะไปทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ และก็มักจะรู้สึกผิดพร้อมกล่าวคำว่าขอโทษบ่อยครั้งบ่อยครา จนในสุดท้ายคุณค่าของคำว่าขอโทษนั้นก็อาจจะลดหลั่งลงไป ซึ่งมันจะทำให้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับการขอโทษด้วยความจริงใจเมื่อครั้งที่เรารู้สึกผิดจริงๆ หรือกล่าวเพราะรู้สึกว่ามันจำเป็น และการเป็นผู้รู้จักกล่าวคำว่าขอโทษนี้ก็นับว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการที่จะเป็นคนที่รู้จักเอาใจใส่ผู้อื่นครับ ลักษณะนิสัยของคนที่น่าคบมักเป็นที่รักของคนโดยมาก ข้อที่สี่ก็คือการที่เป็นคนที่รู้จักยิ้มให้บ่อยๆ ถ้าพูดถึงในหลักการทางกายภาพแล้ว การที่คนทำหน้าบึ้งนั้นมันก็ง่ายกว่าการยิ้ม ก็เนื่องจากการยิ้มนั้นจะต้องใช้กล้ามเนื้อ ยี่สิบสี่ มัดด้วยกัน แต่ทว่าอย่างไรก็ตาม การยิ้มก็ยังให้ผลดีเสมอ อีกทั้งยังก่อให้เกิดผลที่ดีมากๆต่อบุคคลอื่น และในขณะที่คุยกับผู้อื่นนี้ โดยปกติของมนุษย์เราโดยส่วนใหญ่ ก็มักจะปฏิบัติตัวให้เหมือนกระจกสะท้อนฝ่ายตรงข้าม โดยที่ตัวของเราเองนี้ก็แทบที่จะไม่รู้ตัวเช่นกัน ฉะนั้นเมื่อเราได้ยิ้มให้ผู้อื่น เขาก็จะได้รับความรู้สึกดีๆเหล่านั้นไปด้วย โดยที่ตัวของเขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันครับ ข้อที่ห้าก็คือเป็นคนที่มีมารยาท ก็มีหลายๆท่านที่ผมได้รู้จักที่คิดว่าการมีมารยาทนี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น อีกทั้งยังมองว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระอีกด้วย เพราะมันก็คือการเสแสร้งแกล้งทำ และเท่าที่สังเกตกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะเชื่อว่าการมีมารยาทนี้ก็คือการแสดงออกในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง ในเรื่องนี้นั้นก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังและท่านเหล่านั้นไว้เลยนะครับ ว่าใครก็ตามที่เข้าใจแบบนั้นก็เป็นเรื่องที่กำลังเข้าใจผิด ก็เพราะว่าจริงๆแล้วการมีมารยาทนั้นก็คือการรู้จักให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้อื่น ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของตัวเราเองเท่านั้น และมันก็เป็นการแสดงออกอีกแบบหนึ่งที่ตั้งใจจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจด้วยเช่นกันครับ ข้อที่หกก็คือการฝึกให้ตนเองเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ และก็เป็นอีกหนึ่งในความเชื่อผิดๆของสังคมเราในปัจจุบันนี้ กับความเชื่อที่ว่า รู้สึกเช่นไรก็ต้องแสดงออกไปเช่นนั้น ก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านที่ได้เข้าใจอย่างนั้นไปแล้ว ว่าจริงๆแล้วนั้นมันก็ไม่ได้ถูกต้องไปเสียทั้งหมดนะครับ ก็เพราะว่ามันยังมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการรู้จักควบคุมตัวเอง ตัวอย่างก็เช่น การที่เราทำตัวให้เป็นมิตรกับคนที่ดูเหมือนว่าไม่อยากจะเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นัก ซึ่งส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของการที่เป็นคนรู้จักใส่ใจผู้อื่นนั้น ก็คือการที่เราจะต้องรู้จักเลือก รู้ว่าสิ่งใดที่ควร สิ่งใดที่ไม่ควรแสดงออกในสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดก็คือการพยายามที่จะผลักดันให้ผู้อื่นเป็นผู้ชนะ ก็เป็นเรื่องปกติที่คนเราโดยมากนี้ ก็มักจะชอบใช้ชีวิตในแบบที่จะต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ และในส่วนของคนที่รู้จักใส่ใจผู้อื่นนั้น เขาก็จะไม่มีความพยายามที่จะมองหาผู้แพ้หรือผู้ชนะ แต่พวกเขาจะพยายามที่จะผลักดันให้ทุกคนเป็นผู้ชนะให้ได้ ก็คือเป็นคนที่มีความยินดีในความสำเร็จของทุกคนเสมอ ไม่มีความริษยา ไม่มีความอิจฉาใดๆ และก็เข้าใจว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปได้ง่าย แต่ทว่ามันก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง หากเราต้องการที่จะเป็นคนรู้จักเอาใจใส่ผู้อื่น เราก็จะต้องล้มเลิกความคิดที่ว่าชีวิตของคนเรานี้จะต้องมีผู้แพ้หรือผู้ชนะเพียงเท่านั้นครับ และข้อสุดท้ายในข้อที่แปด การรู้จักแสดงความช่วยเหลือให้กับผู้อื่น ก็เชื่อว่าในบางครั้งเราก็อาจจะสามารถรู้ได้ว่าคนที่อยู่รอบข้าง เขากำลังโมโหหรือกำลังรู้สึกแย่หรือเปล่า ฉะนั้นแล้วกับการที่เป็นคนเอาใจใส่ผู้อื่น ก็จึงหมายถึงการที่คุณรู้จักว่าใครที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่ ซึ่งเมื่อเราได้ลงมือให้ความช่วยเหลือกับพวกเขาแล้ว พวกเขาก็จะมีความประทับใจในความห่วงใยของคุณอย่างมากเลยทีเดียว และการเป็นคนที่เอาใจใส่ผู้อื่นก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจ อีกทั้งยังเป็นประโยชน์ที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงานและคนรอบข้างของคุณอีกด้วย และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติฝึกให้ตนเองเป็นผู้ที่มีนิสัยทั้งแปดข้อนี้ได้ เราก็จะเป็นคนที่น่าคบ เป็นคนที่น่ารักใคร่กับคนโดยมาก และเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีไม่น้อยไปกว่าใครเลยครับ ท่านผู้ฟังครับ โอกาสนี้ก็ขอเสริมอีกหนึ่งหัวข้อ เพื่อเป็นการเสริมสร้างให้เราเป็นผู้ที่น่าคบ และเป็นมงคลกับตนเองมากยิ่งขึ้นไปอีก กับหัวข้อเรื่องนิสัยมงคลที่มีแต่คนอยากคบที่เราควรสร้างให้กับตนเอง ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าอยากเป็นคนที่งาม อย่าวู่วามโกรธง่าย ถ้าอยากเป็นคนสบาย อย่าเบื่อหน่ายความเพียร ถ้าอยากเป็นคนมั่งมี อย่าเป็นคนที่ดีแต่ใจ ถ้าอยากเป็นคนที่นำสมัย อย่าทำลายวัฒนธรรม ถ้าอยากเป็นคนที่มีเกียรติ อย่าเหยียดหยามคนอื่น ถ้าอยากเป็นคนที่มีความรู้ อย่าลบหลู่ครูอาจารย์ ถ้าอยากเป็นคนสำราญ อย่าล้างผลาญสมบัติ ถ้าอยากเป็นคนมีอำนาจ อย่าขาดความยุติธรรม ถ้าอยากเป็นคนดัง อย่าหวังความสงบ ถ้าอยากเป็นที่เคารพ ต้องพบความจบก่อนตาย อย่าทำตัวให้เด่น โดยการสร้างหนี้ให้ตนเอง อย่าได้พยายามที่จะไปบังคับทำใจคนอื่นให้เหมือนกับใจเรา เพราะตัวเราก็ทำใจให้เหมือนกับคนอื่นไม่ได้เช่นกันครับ และเก้าอุปนิสัยของบุคคลที่เป็นที่น่าคบก็มีด้วยกันเก้าข้อดังนี้ครับ หนึ่ง เป็นคนไม่อวดดี สอง เป็นคนไม่พูดมาก สาม รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบา สี่ เป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตน ห้า พูดจาอ่อนหวาน หก เสียสละไม่เอาเปรียบ เจ็ด มีความกตัญญูรู้คุณ แปด ไม่ริษยาไม่เสียดสี เก้า มีความสุขุมรอบคอบไม่ข่มผู้อื่น และบุคคลแปดจำพวกที่ไม่น่าคบ หนึ่ง เที่ยวปล่อยข่าว สอง เฝ้าจับผิด สาม คิดทำลาย สี่ ใจอคติ ห้า ตำหนิแต่คนอื่น หก จุดยืนไม่มี เจ็ด เสียดสีริษยา และแปด วาจากลอกกลิ้ง ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่จะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เป็นแค่คู่ชีวิต ไม่ใช่เจ้าชีวิต ทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่ได้เป็นของคนรัก ท่านผู้ฟังครับ การที่เราจะเป็นคนรักของใครสักคนนั้น ก็ขอให้ได้ปล่อยให้คนรักของเรานี้ เขาได้ไปใช้ชีวิตของเขาบ้าง ปล่อยให้เขาได้มีสังคมเพื่อน และที่สำคัญนั้น โทรศัพท์ก็ไม่ควรที่จะเข้าไปเช็คบ่อยๆ อย่าได้เอาชีวิตของเราไปเป็นเจ้าของชีวิตของเขา ก็เพราะว่าจริงๆแล้วการแต่งงานนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายของชีวิตคู่ แต่แท้จริงแล้วนั้น มันก็เป็นเพียงการประกาศของคนเพียงสองคน ว่าพร้อมจะร่วมสร้างครอบครัว เป็นสามีภรรยา ไม่ใช่เจ้าของซึ่งกันและกัน แต่เป็นคู่คิดอย่ามีปัญหา หากจะเป็นคู่ที่อยู่จนแก่เฒ่า นอกจากจะต้องมีความเชื่อใจต่อกันแล้ว ก็จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันอีกด้วย และการที่จะได้ชื่อว่าเป็นคนรักนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปเป็นเจ้าของชีวิตของใครๆหรอกนะครับ ก็ขอจงอย่าได้ลืมว่าเราต่างก็มีหัวใจของเราเอง ความรักในวัยหนุ่มวัยสาวนั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่อารมณ์ก็ย่อมจะอยู่เหนือเหตุผล เราก็อาจจะยังไม่เข้าใจในคำนี้ ตราบใดที่เรานั้นยังไม่มีภาระ เมื่อได้โตขึ้น เมื่อพ่อแม่แก่ตัวลง แล้วเราจะต้องดูแลท่าน ภาระหน้าที่และความรับผิดชอบมากมายนั้น ก็จะทำให้เราได้เห็นว่ามันก็มีความสำคัญมากกว่ารักในแบบวัยหนุ่มสาวที่เราได้เคยเจอกัน และในเมื่อใดก็ตามที่เรามีภาระก็จะรู้สึกได้ว่าความรักไม่ใช่เรื่องเล่นๆ การรักรักเลิกเลิกนั้นก็จึงกลายเป็นเรื่องที่มีความน่ากลัว สำหรับคนที่มีวัยสามสิบปีขึ้นไปแล้ว ที่ควรจะจริงจังกับความรักกับการมีแฟน ก็ควรจะเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน ก็เพราะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก หากทัศนคติไม่ตรงกัน ชีวิตคู่ที่จะอยู่ร่วมกันก็จึงเป็นไปได้ยาก และหากว่าจะต้องเจอคนที่ไม่ดี การอยู่แบบเป็นโสดนั้นก็ยังจะดีกว่าที่จะต้องมาทนเสียเวลาชีวิตในวัยที่คิดว่าควรจะมีครอบครัว เมื่อโตขึ้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าความรักนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย โตแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจได้ว่าอะไรที่มันสำคัญไปกว่าแค่รักกัน ก็เพราะว่าเราทุกคนนั้นไม่มีใครที่ควรจะเกิดมาเป็นเจ้าของชีวิตกัน ฉะนั้นการแต่งงานนี้ก็จึงไม่ใช่การเป็นเจ้าของชีวิต แต่มันเป็นการแชร์ชีวิตที่เหลืออยู่นี้ให้กับคนที่เรารัก หากว่าโชคดีก็อยู่กันไปจนแก่เฒ่า แต่หากไปด้วยกันไม่ได้ ความคิดไม่ตรงกัน หรืออีกฝ่ายเกิดนอกใจไม่มีความซื่อสัตย์ เราก็ต้องคืนชีวิต คืนอิสระให้กับเขาไป และก็จะต้องคืนชีวิต คืนอิสระให้กับตัวของเราเองเช่นกัน และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรืออยู่ในสถานะไหน จะมีรักอยู่หรือไม่ก็ตาม การทำตัวให้มีค่าและรักตัวเองก็คือคำตอบที่ดีที่สุด เพราะหากว่าในวันหนึ่ง คนที่เราไว้ใจนี้ เขาก็ไม่ได้รักเราแล้ว สุดท้ายคนที่เหลืออยู่และรักเรามากที่สุดก็คือตัวของเรานี่เองครับ คู่รักนั้นก็จึงไม่ใช่เจ้าของชีวิตกันและกัน ก็จึงไม่ควรที่จะไปฝากชีวิตของเราทั้งหมดเอาไว้กับคนคนเดียว เพื่อที่จะให้คนอื่นมาดูแลชีวิตของเรา แต่งงานกันไปแล้วก็ยังเลิกรากันได้ ที่ว่ารักกันยังเหลือเกินในวันนี้ พรุ่งนี้ก็อาจจะหมดรักกันก็เป็นได้ และเมื่อทุกๆสิ่งมันก็อยู่บนพื้นฐานของความไม่แน่นอนเช่นนี้ ชีวิตของคนเรานั้นก็จึงควรที่จะมีแผนสองไว้รองรับอยู่เสมอ โดยเฉพาะการวางแผนในเรื่องของการเงิน และแนวทางที่หากจะต้องดำเนินชีวิตเพียงคนเดียวในบั้นปลายของชีวิตต่อไปครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ